ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน 5 คู่นะครับเป็นทางด้านของไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกทั้งหมด 5 คู่นะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของด็อกเฮด้าครับเปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างแชมร็อคโรเวอร์นะครับคู่ 2 ครับเซนต์แพทริคครับเปิดบ้านรับการเยือนของคอร์กซิตี้นะครับคู่ 3 เป็นทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของสลิโก้โรเวอร์นะครับ คู่ 4 คู่นี้ค่อนข้างที่จะสนุกครับอันดับใกล้กันเลยนะครับทางด้านของโบฮีเมียนวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนขวัญใจแม่ยกอย่างดันดาร์กนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของทีมบ๊วยอย่าง ยูซี ดับลินนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเชลบอนนะครับที่กำลังฟอร์มขึ้นมากำลังดีอยู่นะครับทางด้านของเชลบอน 5 คู่นี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ VIP ของเรานะครับจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับทางด้านของเมื่อคืนนี้นะครับที่ให้ไว้นะครับ1คู่นะครับเป็นทางด้านของ TPS ตูคูครับวันนี้เป็นเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของคอตคูล่านะครับครึ่งแรกอาจจะเสียวไส้กันสักนิดนึงนะครับพอครึ่งหลังเนี่ยรัวกันกระหน่ำเลยนะครับทางด้านของ TPS ตูคูนะครับครึ่งแรก 1-0 นะครับครึ่งหลังเนี่ยรัวไปถึง3เม็ดครับเอาชนะไปได้4-1นะครับสกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้ก็จังหนับรับตังกันไปแบบเต็มๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ารับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ด VIP ของเราเพิ่มเติมครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดครับ @ ครับ100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นให้เราครับเหลาร้อยหลาดูแลท่านๆนะครับเพื่อที่จะได้บวกกันแบบนี้ครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับเป็นทางด้านของด็อกเฮด้าเปิดบ้านรับการเยือนของแชมร็อคโรเวอร์นะครับคู่นี้เจอกันมา10ครั้งด็อกเฮด้าชนะไป2ครั้งเสมอกันถึง5ครั้งนะครับแล้วก็ทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์เนี่ยกว่าจะเอาชนะได้นี่ก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับชนะไปได้แค่3ครั้งก็ย้อนไปนู่นครับปี 2022แชมร็อคโรเวอร์ก็ชนะในบ้านนะครับแต่นัดล่าสุดด็อกเฮด้าไปเยือนแชมร็อคโรเวอร์ชนะได้2-1นะครับค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรแล้วก็คู่นี้ค่อนข้างที่จะเดือดนะครับใบแดงว่อนกันทีเดียวนะครับ10นัดที่เปิดตลาดมาครับด็อกเฮด้าทำเงินไปถึง8นัดนะครับเจ้าไป1แชมร็อคโรเวอร์ชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับทำเงินได้แค่นัดเดียวเท่านั้นไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับสกอร์สูงอยู่3นัดครับสกอร์ต่ำถึง7นัดนะครับคู่นี้มีอะไร ค่อนข้างที่จะแปลกตาแปลกใจอยู่นะครับเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยไกลๆนะครับผลงานล่าสุดของด็อกเฮด้านะครับ20นัดชนะ6เสมอ4แพ้10นะครับนัดล่าสุดไปเยือนคอร์กซิตี้เสมอ1-1ครับก่อนหน้านั้นแพ้ดันดาคาบ้านครับ2-1ในบ้านเนี่ยถือว่าเหนียวแน่นนะครับเอาชนะทีมรองจ่าฝูงอย่างเซนต์แพทริกได้2-1ครับเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่นะครับด็อกเฮด้าในบ้านก็ยังพอทำคะแนนได้ครับทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์บ้างนะครับนัดล่าสุดไปสะดุดมานะครับไปเยือนดันดาร์กแพ้มา 2-0 ก่อนหน้านั้นเนี่ยเก็บชัยชนะเก็บคะแนนแล้วก็ทำเงินได้ต่อเนื่องนะครับ ในบ้านชนะเดอร์รี่ซิตี้เป็น 1-0 ไปเยือนเสมอโบฮีเมียน 2-2 ครับชนะ ยูซี ดับลินถึง 4-0 ไปเยือนสลิโก้โรเวอร์ชนะได้ถึง 3-0 ครับชนะดันดาร์กได้ 2-0 นะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์เปิดราคามาสวยทีเดียวครับล่อตาล่อใจสายต่อนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำขาวครับสกอร์สูงที่2ลูกครึ่งควบ3น้ำเต็มครับราคาต่ำอยู่ที่น้ำขาว2ลูกครึ่งอยู่ที่น้ำขาวนะครับสำหรับทางด้านของสกอร์สูงคู่นี้เนี่ยเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์นะครับวันนี้เนี่ยถ้าจะยึดตำแหน่งจ่าฝูงเนี่ยก็ต้องชนะเท่านั้นนะครับเพราะว่าลงเตะพร้อมกันเนี่ยทั้งหมดครบทุกคู่นะครับทางด้านของ คู่แข่งรองจ่าฝูงวันนี้ก็เจองานง่ายครับอย่างเซนต์แพทริกนะครับเจอคอร์กซิตี้วันนี้ก็ต้องทำให้ได้3คะแนนนะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับ ค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ที่จะไปเยือนด็อกเฮด้าในนาทีนี้ด็อกเฮด้าในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวทำประตูได้ต่อเนื่องด้วยนะครับมีโต้มีเถียงนะครับแต่เชื่อว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์น่าจะปรับแผนมาค่อนข้างที่จะดีครับปลุกเร้ากำลังใจนักเตะมาได้พอสมควรนะครับวันนี้น่าจะมีครับ1-0หรือเฉือนเอาชนะไปได้เนี่ย3แต้มของแชมร็อคโรเวอร์ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อไปที่แชมร็อคโรเวอร์ครับ เสี่ยงกินหูครับราคาครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อที่คู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของรองจ่าฝูงบ้างนะครับเซนต์แพทริกครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของรองท้ายตารางนะครับอย่างคอร์กซิตี้นะครับคู่นี้เจอกันมาก็เป็นทางด้านของเซนต์แพทริกครับเอาชนะไปซะส่วนใหญ่นะครับถือสถิติเหนือกว่าชัดเจนนะครับชนะไป7นัดจาก10นัดที่ลงสนามเสมอ3ยังไม่แพ้คอร์กซิตี้นะครับคอร์กซิตี้ยังเอาชนะทางด้านของเซนต์แพทริกไม่ได้ครับใน10นัดหลังนะครับทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอในบ้านนะครับทางด้านของนัดล่าสุดเนี่ยเซนต์แพทริกไปเยือนคอร์กซิตี้มีถึง5ประตูนะครับชนะไปถึง3-2ก่อนหน้านั้นครับชนะในบ้านครับ4-0นะครับเปิดตลาดมา10นัดครับเซนต์แพทริกทำเงินไป6นัดครับเจ้าไป1แพ้ไป3นะครับไม่ผ่านแฮนดิแคปไป3นัดเท่านั้นเองนะครับสกอร์สูง3สกอร์ต่ำ7ครับคู่นี้ก็ไม่ค่อยยิงกันเท่าไหร่นะครับถ้ายิงเนี่ยยิงเกิน4ลูกกันทั้งหมดนะครับทางด้านของเซนต์แพทริกครับนัดล่าสุดฟอร์มดีครับสถิติเนี่ยชนะ ยูซี ดับลินไปถึง 7-0 ครับเยอะทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนดันดักเสมอไป1-1ครับชนะเชลบอน 1-0 เกมเยือนไปแพ้ด็อกเฮด้าครับ 2-1 นะครับชนะเดอร์รี่ซิตี้ในบ้านถึง 4-1 ไปเยือน ยูซี ดับลินก็ชนะได้3-1ครับเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องครับทางด้านของคอร์กซิตี้บ้างนะครับนัดล่าสุดเสมอกับด็อกเฮด้า1-1เกมเยือนยังมีปัญหาอยู่ครับสำหรับคอร์กซิตี้ไปเยือนเดอร์รี่นะครับแพ้ไป 2-0 ในบ้านก็แพ้กับดันดาครับ2-1ยังไม่ฟื้นครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะมา4นัดติดครับชนะโบฮีเมียนชนะด็อกเฮด้าชนะแชมร็อคโรเวอร์ในบ้านนะครับชนะซิโก้โรเวอร์ในบ้านครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้เป็นทางด้านของเซนต์แพทริกนะครับเปิดราคาต่อมาที่1ลูกเต็มครับน้ำขาวสวยทีเดียวนะครับเต็มๆแบบนี้นะครับ2ลูกครึ่งสำหรับสกอร์สูงครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยจะต่อเนื่องกันเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะสอดคล้องกันเท่าไหร่สำหรับราคาแฮนดิแคปกับราคาต่อราคาสูงนะครับไม่ค่อยจะคล้อยตามกันเท่าไหร่นะครับเปิดมาถือว่าค่อนข้างแพงนะครับสำหรับทางด้านของเซนต์แพทริกคู่นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับถ้าไม่หลุดฟอร์มนะครับอาจจะเก็บ3แต้มได้ในบ้านก็ลุ้นเจ้ากันนะครับส่วนมากสกอร์สูงเนี่ยที่เปิดราคามาเนี่ยก็น่าจะสถิติเฉลี่ยที่เจอกันมานะครับก็ไม่ค่อยจะเกิน2ลูกกันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าครับวันนี้ครับเซนต์แพทริกน่าจะกินแฮนดิแคปได้นะครับ1ลูกเต็มน่าจะสวยอยู่นะครับในราคานี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เซนต์แพทริกครับราคา1ลูกเต็มครับน้ำขาวๆครับจังนับรับตังค์1คู่ครับในคู่ที่2ครับไปต่อกันที่คู่ที่3ครับทีมอันดับ3อย่างเดอร์รี่ซิตี้นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสลิโก้โรเวอร์ทีมอันดับ7นะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมา10นัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของเดอร์รี่ครับชนะได้3ครับเสมอ5หนักไปทางด้านเสมอนะครับทางด้านของสลิโก้โรเวอร์ชนะได้2ครั้งด้วยนัดล่าสุดก็ชนะได้นะครับสลิโก้โรเวอร์เฉือนเอาชนะเดอร์รี่ไปได้1-0ในบ้านนะครับมีใบแดงด้วยนะครับเปิดตลาด9นัดเดอร์รี่ทำเงินไปได้แค่2นัดเท่านั้นครับเจ้าไป1ทางด้านของสลิโก้โรเวอร์ทำเงินไปได้ถึง6นัดนะครับก็ไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปเลยครับทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้ในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับสกอร์สูงอยู่2นัดเท่านั้นเองนะครับสกอร์ต่ำถึง8นัดครับยิงไม่ผ่านแฮนดิแคปครับส่วนมากก็อยู่ที่2ลูกนะครับไม่เกิน2ลูกจบเสมอเนี่ยเสมอกัน 1-1 แล้วก็ 0-0 ครับสกอร์สุดฮิตสำหรับคู่นี้เลยนะครับทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้ครับผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับแต่ในบ้านเนี่ยยังคงไว้ใจได้อยู่นะครับนัดล่าสุดเสมอกับเชลบอนไป1-1ก่อนหน้านั้นไปเยือนแชมร็อคโรเวอร์แพ้ 1-0 ครับเปิดบ้านชนะคอร์กซิตี้ไป2-0ครับทางด้านของซิโก้โรเวอร์บ้างนะครับเพิ่งปลดล็อกมานะครับนัดล่าสุดเอาชนะโบฮีเมียนมาได้3-1ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ยูซีดับลินนะครับทีมบ๊วยเนี่ย2-1ครับโดนบ๊วยติดคอมานะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชลบอนเสมอ 1-1 แพ้แชมร็อคโรเวอร์ในบ้านครับ3-0นะครับแพ้โบฮีเมียน 2-0 นะครับชนะเดอร์รี่ซิตี้ไปเยือนคอร์กซิตี้ก็แพ้นะครับไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้ครับเปิดราคามาสวยอีกเช่นกันนะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกน้ำขาวครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ไม่ค่อยยิงกันเท่าไหร่นะครับสำหรับราคานี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้ครับหลังจากที่มีปัญหาเกมที่แพ้แล้วก็เสมอไม่ค่อยจะต่อเนื่องในการชนะเก็บ3แต้มได้มากมายเท่าไหร่นะครับนัดนี้ก็ยังต้องดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เชื่อว่าราคานี้ครับล่อตาล่อใจลดพระป่าอีกเช่นกันนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้ชนะยากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาขออนุญาตเอ็นเอียงไปทางด้านของซิโก้โรเวอร์ครับมีโอกาสที่จะสวนกลับแล้วก็ทำประตูได้นะครับให้ รองที่ซิโก้โรเวอร์ครับราคาครึ่งควบลูกครับน้ำขาวหรือ 1 ลูกเต็มน้ำบวก 10 ก็ยังสวยอยู่นะครับลุ้นเจ้ากับลุ้นเจียครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่4ครับเป็นทางด้านของโบฮีเมียนครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของดันดาร์กนะครับคู่นี้เหมือนจะออก3หน้ายังไงไม่รู้นะครับเปิดมา10นัดเนี่ยโบฮีเมียนชนะไป3ครับเสมอ3ดันดาร์กชนะไป4นัดครับนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของดันดาร์กครับ2-2ก่อนหน้านั้นก็บ้านใครบ้านมันนะครับโบฮีเมียนชนะไป 2-1 ดันดาร์กชนะไป 2-1 นะครับ10 นัดนะครับโบฮีเมียนทำเงินไป 3 เจ้าไป 1 แพ้ไป 6 นะครับดันดาร์กทำเงินได้มากกว่านะครับคู่นี้สกอร์สูงซะส่วนมากครับยิงกันกระหน่ำทีเดียว สกอร์สูงถึง 7 นัดครับ10 นัดที่ลงสนามนะครับสกอร์ต่ำอยู่ที่ 3 นัด 3 นัดหลังสุดเนี่ยยิงเกิน 3 ลูกนะครับผลงานของโบฮีเมียนนะครับนัดล่าสุดครับอุ่นเครื่องนะครับไปเยือนเชลบอนชนะมาได้4-3ก่อนหน้านั้นไปเยือนแพ้ซิโก้โรเวอร์ครับ 3-1 เสมอแชมร็อคโรเวอร์ 2-2 ในบ้านนะครับไปเยือนเดอร์รี่เสมอ 0-0 เจอกับคอร์กซิตี้เนี่ยแพ้นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะซิโก้โรเวอร์ไป 2-0 นะครับช่วงหลังเจอแต่ทีมใหญ่ๆนะครับทางด้านของโบฮีเมียนเจอทีมหัวตารางทั้งนั้นเลยมาดูทางด้านของดันดาร์กบ้างนะครับขวัญใจแม่ยกนะครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับมา 5 นัดแล้วนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะจ่าฝูงอย่างแชมร็อคโรเวอร์ในบ้านครับ2-0ก่อนหน้านั้นเสมอเซนต์แพทริกครับ1-1ไปเยือนด็อกเฮด้าไปเยือนคอร์กซิตี้ก็ทำเงินได้นะครับชนะ ยูซี ดับลินไปถึง4-1ช่วงหลังมีสกอร์ทุกนัดนะครับทางด้านของดันดาร์กเกมรุกค่อนข้างที่จะดุดันไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของโบฮีเมียนครับแฮนดิแคปบอกว่าเหนือกว่านะครับที่เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยทำฟอร์มได้มาค่อนข้างที่จะดีนะครับมีสะดุดอยู่บ้างนะครับแต่วันนี้เล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบนะครับสกอร์สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้ดีกว่านะครับน่าจะสนุกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำขาวราคานี้สวยเลยนะครับทางด้านของราคาปปโบฮีเมียนวันนี้เนี่ยเหลาร้อยหลามองว่าครับค่อนข้างที่จะแปลกตาแปลกใจทีเดียวนะครับที่โบฮีเมียนเปิดมาต่อเลยไม่ใช่ราคาเสมอนะครับในราคารองราคาเสมอเนี่ยอยู่ที่น้ำบวก10ครับถือว่าโบฮีเมียนได้เปรียบอย่างมากนะครับในแฮนดิแคปแต่ก็ยังเชื่อว่าครับคู่นี้น่าจะจบท้ายด้วยการเสมอนะครับเพราะว่าทางด้านของดันดาร์กเนี่ยราคาปปในราคารองเนี่ยน้ำอยู่ที่ขาวนิดเดียวเท่านั้นครับ 0.81 เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตตามน้ำไปนะครับให้รองที่ดันดาครับราคาปปครับน้ำขาวขาวครับสวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ ยูซี ดับลินทีมบวยครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของเชลบอนนะครับทีมกลางตารางนะครับคู่นี้เจอกันมา10 นัด ยูซี ดับลินชนะได้แค่นัดเดียวนะครับเสมอกันไปถึง5นัด เชลบอนชนะไปถึง4นัดนะครับ นัดล่าสุดเชลบอนก็ชนะได้นะครับ1-0แต่ไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับเจอกันทีไรแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับทางด้านของเชลบอนก่อนหน้านั้นครับเสมอกันในบ้านของ ยูซี ดับลินนะครับ0-0ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของเชลบอนในบ้านก็เสมอกับ ยูซี ดับลินไป1-1 ยูซี ดับลินเคยชนะได้ก็ย้อนไปปี 2021 ในบอลถ้วยนู่นเลยนะครับชนะได้2-0นะครับคู่นี้สกอร์ต่ำถึง 9 นัดนะครับสกอร์สูงแค่นัดเดียวเท่านั้นค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นกันทั้งคู่แล้วก็ยิงกันไม่ค่อยได้นะครับยิงได้เยอะสุด 7 ลูกนะครับในการอุ่นเครื่องนู่นเลยนะครับนัดเดียวที่สกอร์สูงแต่ในลีกเนี่ยสกอร์ต่ำทั้งหมดนะครับผลงานของ ยูซี ดับลินบ้างนะครับนัดล่าสุดครับโดนเซนต์แพทริกถล่มไปถึง 7-0 ในเกมเยือนนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะซิโก้โรเวอร์ครับในการเปิดบ้านชนะไป2-1นะครับแพ้แชมร็อคโรเวอร์แพ้ดันดาร์กแพ้เซนต์แพทริกนะครับไปเยือนด็อกเฮด้าก็แพ้ไปเยือนเดอร์รี่ก็แพ้นะครับเจอกับแชมร็อกในบ้านก็แพ้นะครับทางด้านของเชลบอนบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดแพ้ให้กับโบฮีเมียนในบ้านครับ3-4ครับก่อนหน้านั้นเสมอกับเดอร์รี่ซิตี้ครับ 1-1 นะครับไปเยือนเซนต์แพทริกแพ้ 1-0 ครับเสมอกับซิโก้โรเวอร์1-1ชนะล่าสุดก็เปิดบ้านชนะด็อกเฮด้าไป 3-2 นะครับช่วงหลังเกมรุกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับทางด้านของเชลบอนนะครับไปดูราคากันต่อเลยครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเชลบอนครับเปิดราคามาที่1ลูกเต็มครับน้ำเกือบ-10นะครับ 0.89 ราคารองเนี่ยอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำล้นนะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ทดสกอร์ต่ำกันไว้เลยนะครับ2ลูกครึ่งน้ำบวก10ครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะยิงกันยากครับแต่ทางด้านของเชลบอนครับแฮนดี้แคปให้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับต่อขาดค่อนข้างที่จะขาดเยอะทีเดียวนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของเชลบอนน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับแต่น่าจะเป็นการเฉือนเอาชนะไปได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นไม่น่าจะเกิน2ลูกนะครับในบ้านของ ยูซี ดับลินช่วงหลังก็เหนียวแล้วก็เอาใจแฟนบอลค่อนข้างที่จะดีนะครับ entertain แฟนบอลค่อนข้างที่จะดีเล่นในบ้านก็สู้ได้ครับเกือบทุกทีมนะครับแต่ก็มีผิดพลาดความผิดพลาดเนี่ยก็ส่วนบุคคลเลยครับกองหลังทั้งนั้นนะครับที่จ่ายกันผิดพลาดที่เสียประตูไปนะครับเกมรับยังไม่ค่อยเหนียวแน่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคู่นี้ครับเหล่าระดามองว่าครับทางด้านของเชลบอนเนี่ย3แต้มน่าจะมีครับแต่ไม่น่าจะผ่านแฮนดี้แคปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ ยูซี ดับลินครับ1ลูกเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับรับตังกันครบ5คู่ครับวันนี้ครับสำหรับเราวันนี้ครับเหลาร้อยหลานะครับไปทบทวนกันอีกทีครับ5คู่วันนี้ครับประกอบไปด้วยกับทางด้านของคู่แรกครับด็อกเฮด้าเปิดบ้านรับการเยือนของแชมร็อคโรเวอร์นะครับคู่นี้เชื่อว่าหลายคนครับตามเชียร์ตามค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับแชมร็อคโรเวอร์วันนี้ก็ไม่น่าจะทำให้ผิดหวังนะครับที่ออกไปเยือนยิงยากสักหน่อยแต่ก็น่าจะเก็บ3แต้มได้แล้วก็ทำเงินให้กับนักลงทุนได้นะครับแฮนดี้แคปไม่มากเท่าไหร่ในราคาครึ่งควบลูกหลังจากที่เปิดมา1ลูกเต็มนะครับราคาลงมาหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับกัดฟันต่อครับคู่นี้ครับให้ต่อที่แชมร็อคโรเวอร์ครับราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของเซนต์แพทริกกับทางด้านของคอร์กซิตี้นะครับคู่นี้ราคาค่อนข้างที่จะแปลกครับเซนต์แพทริกต่อไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับก็ยังหวั่นๆอยู่แต่ก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านน่าจะกินได้นะครับในวันนี้ให้ต่อที่เจ้าบ้านครับเซนต์แพทริกราคาครึ่งควบลูกหรือ1ลูกเต็มนะครับ คู่ต่อไปครับเดอร์รี่ซิตี้กับสลิโก้โรเวอร์นะครับค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรแต่ก็ยังเชื่อว่าเดอร์รี่ซิตี้วันนี้ยังไม่น่าจะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับทางด้านของสลิโก้โรเวอร์อาศัยเหนียวแน่นนะครับหลังจากที่ดูฟอร์มมาหลายนัดนะครับอาศัยเหนียวแน่นแล้วก็มีเกมโต้กลับที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นคู่นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับให้รองที่สลิโก้โรเวอร์ครับราคาครึ่งควบลูกหรือ1ลูกเต็มนะครับคู่ต่อไปครับโบฮีเมียนกับดันดาร์กนะครับโบฮีเมียนราคาค่อนข้างที่จะแปลกนะครับเปิดมาต่อกับดันดาร์กที่ฟอร์มกำลังแรงในช่วงนี้เลยนะครับเปิดมาต่อปปนะครับในบ้านโบฮีเมียนถือว่าทำเงินให้กับนักลงทุนพอสมควรครับแต่นัดนี้ก็ขอไว้สักหน่อยละกันนะครับให้รองที่ดันดาครับราคาปปครับกินหูกันครับคู่สุดท้ายครับบวยอย่าง ยูซี ดับลินนะครับกับทางด้านของเชลบอนนะครับเชลบอนเหนือกว่ายังเห็นได้ชัดครับเปิดราคามาแพงด้วยนะครับครึ่งควบลูกขยับไป1ลูกเต็มราคารองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้เชลบอนน่าจะกินบ๊วยไม่อร่อยน่าจะติดคอครับให้รองที่ ยูซี ดับลินครับราคา1ลูกเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งครับจังนำรับตังกันครบ5คู่ครับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับเหลาร้อยหลาแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับฝากช่องทางธรรมชาติกันไว้ด้วยนะครับร่วมกันสนับสนุนกันเข้ามาในทางด้านของทีเด็ด VIP ของเรานะครับใน LINE แอดนะครับสามารถรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึง VP ทีเด็ดสเต็ปกันได้นะครับทุกวันแบบนี้ครับใน LINE แอดของเราครับ @ ครับ 100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับให้เราเหลาร้อยหลาดูแลพวกท่านดีกว่านะครับจะได้จังนำรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ